เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกมะยงชิด มะยงชิด ขอเชิญลูกเสือ วัดขุนสิทธิ์ แสดงเลย โอลอ โอลอ โอ ยัง โอลอ โอลอ ลูกเสือวัดขุนสิทธิ์ทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยยืนขึ้น วัดขุนสิทธิ์ทั้งหมดยืนขึ้นครับ ใครที่อยู่วัดขุนสิทธิ์ทั้งหมดยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นทั้งหมดเลยครับ สั่งทั้งหมดตรง ใช้ได้ ตัวเองครับ ก้าวข้างหน้าหนึ่งก้าว ทำมืออย่างท่านประธานหนึ่งครั้งครับ เพื่อขออนุญาตแสดง แล้วก็มือลง ถอยหลังกลับไปนะครับ เดี๋ยวตอนที่แสดงเฉพาะคนที่แสดงเท่านั้นนะครับ ที่ออกมา ที่เหลือนั่ง เนตรลูกเสือจากโรงเรียนวัดขุนสิทธิ์จะมาในท้องเรื่องเพลงเราสู้ครับ ขอเสียงปรบมือ เชิญเลยครับ ใครไม่แสดงเชิญนั่งครับ
ณ หมู่บ้านปูหลุมพี พี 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 ไอดา ไอดา มีงานหมอลำที่ท้ายหมู่บ้าน งานมีชื่อว่า หมอลำม่วนหลายหลาย ปูหลุมพี เอ็งจะไปเปล่า งานนี้ไม่ได้มีดีแค่เสียงเพลงนะเว้ย ได้ข่าวว่ามีเพื่อนต่างสถาบัน งานนี้มีบันเทิงแน่นอน กูอยากเจอกนกว่ะ กนกมันนัดเจอหลังงานว่ะ มันนัดไว้หลังตูดเวที กูนี่เสียวตูดเลยอะ อย่าไปเลยนะลูก มันอันตราย เอาหน่าพ่อ นานที ปีละครั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก พ่อไปม่วนหน่อยละกัน ไป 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 เฮ้ย ทีมไอ้กนกมันเต้นกวนฟุตจัด รอเวลาที่จะสาดน้ำแดงใส่คนไม่ไหวละ อยากรู้ว่ะว่าจะเมาเหมือนชื่อหรือเปล่า พูดงี้ก็สวยดีวะ ชึงชิงชอง ไม่ลองไม่รู้สินะ งั้นเริ่มกันเลยดี วะ กนกพูดกับดาและอย่าให้เจอกันอีก ดากลับบ้านไปเจอพ่อแล้วนั่งข้างพ่อที่ระเบียง ดาลูกเอ๋ย เมื่อก่อนนะบรรพบุรุษเราต้องต่อสู้เพื่อแย่งแผ่นดินมาด้วยเลือดของความอดทนทำไมคนเราต้องมาตบตีกันเองล่ะลูก สามัคคีกันไม่ดีกว่าล่ะลูก สักวันเราต้องช่วยเหลือกัน หลังจบงานดาและเพื่อนๆไปขอโทษกนกที่ไปทำอะไรที่ไม่พอใจ กนกก็ได้รับความขอโทษ เพื่อนพ้องกนกและเพื่อนพ้องของดา ก็เป็นมิตรกันตามมาตลอด อาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมา ถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น สู้กันไม่ลงที่หมาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้สุดท้าย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา ทำลายเถิดถ้าเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราจะชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ครับ ปรบมือ